ฮัลโหลครับทุกคนครับ สวัสดีนะครับทุกคนครับ ก็เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับทุกคนครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ จะมาเอ่อเล่นซองควง One Punch Man นะครับทุกคน ก็ใครที่มันผมได้นานแล้วผมได้นานแล้วครับทุกคนไอซองควงเนี่ยแต่แบบว่าผมไม่ได้ทำคลิปไงเพราะว่าซองควงมันตอนแรกก็จะทำแหละทุกคนแต่แบบว่ามันไม่ออกไงทุกคนคือไปเล่นอะแต่ว่ามันหาซองควงไม่เจอไงโอเคทุกคนครับก่อนอื่นเลย ค่าสถานะปืนนะครับทุกคน damage หนึ่งความเร็วในการ reload สองแม่น เอ้ยมันลดแม่นยำนะครับทุกคนก็ถามว่าดีไหมอัดตัวเพราะนะอัดตัวนะครับทุกคนผมว่าอัดตัวถ้าอัดตัวก็เล่นดีนะครับทุกคนแต่เกิดว่าถ้ายิงหัวก็ดีนะถ้าเกิดว่าอัดตัวก็ดีนะครับทุกคนมันได้สองแบบนะถ้าเล่นซองควงส่วนมากผมจะเล่นอัดตัวนะครับทุกคนเพราะว่ามันลากขึ้นหัวไม่ค่อยได้สักทีหนึ่งคือมันคือมันยิงหัวไม่ได้ทุกคนคือมันยิงหัวไม่ค่อยติดอ่ะผมลองแล้วผมลองต้องหลายรอบแหละเล่นทีไรก็ยิงหัวไม่ค่อยติดเลยทุกคนแต่อัดตัวก็พอได้อยู่นะอัดตัวก็เล่นดีอยู่นะครับทุกคนก็หมดไปก็ประมาณแปดร้อยเพชรนะครับทุกคนตามจริงไม่ใช่สิผมหมดไปก็ พันหกร้อยเพชรนะครับทุกคนตามจริงก็ผมควรหมดแค่ประมาณหกร้อยเพชรนะครับทุกคนเอ้ยแปดร้อยเพชรนะครับทุกคนแต่แบบว่าด้วยความที่ว่าผมผมตั้งรหัสใหม่ใช่ไหมทุกคนแล้วแบบไม่ได้ skin ปืนได้ไงผมเลยแบบผมเลยแบบผมเลยก็ไม่ได้เอ่อย่อยย่อยของทิ้งนะครับทุกคนก็เลยแบบเสียเยอะนะครับทุกคนโอเคเลยทุกคนครับก็โอเคก็ไปดูกันในคลิปเลยนะครับทุกคนโอเคไปเลยได้ใครเนี่ยก็เชิญจากเลยโอเคครับทุกคนไปดูในคลิปกันเลยครับทุกคนโอเคไปแง่ขวามีตัวนี่เนี่ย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 ทิ้งผมเลยเหรอแป๊บซีแป๊บนะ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 แดงเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยแดงเหรอครับแดงเหรอครับทุกคนแดงแดงเหรอหืม อุ๊ย เอาแดงแตกแล้วเหรอ อ๋อแดงแตกแล้วเหรอรถนะรถนะรถนะ แดงแตกแล้วเหรอ <laughs> อย่าแอคเยอะอย่าแอคเยอะ แดงแดงก็แตกนะครับอย่าแอคเยอะ โอ้แดงแตกแล้วเหรอ <laughs> แน่รู้นะรู้นะครับรู้แหละว่าต้องลงแถวนี้ ขอโทษนะขอโทษนะเราทำคลิปกับเพื่อนมองใหญ่เลยดูใหญ่เลย อย่าแอคเยอะอย่าแอคเยอะ เอาคนอยู่ตรงไหนกันเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเห็นอยู่แบบแบบ เดี๋ยวสิ เวลามีกล่องศพแปลว่าคนต้องอยู่แถวนี้ เอาไว้ก่อนแล้วกันทุกคน ก็โอเคครับก็มาถึงปุ๊บผมก็ไม่ได้พูดแล้วเนาะก็โอเคครับทุกคนผมได้ทางด้านของ แผนพลับบาปนะครับทุกคนก็เนื่องจากว่าใครดูผมทำคลิปใช่ไหมก็ก็จะเห็นว่าคือตอนที่ผมอยู่บนเครื่องใช่ไหมทุกคน เสียงผมจะไม่ยินนะครับทุกคนตอนผมพูดดังแค่ไหนก็เสียงจะเบามากผมก็เลยแบบขออนุญาตลงถึงพื้นก่อนแล้วค่อยพูดเนาะโอเคครับทุกคนครับก็ ผมก็จะมาทำคลิปซองควงเนาะแต่แบบว่ามันไม่ออกสักทีเลยซองควง คือมันไม่มันไม่เจอซองควงสักทีเลยทุกคน ซองควงอยากได้ซองควงมากตอนเนี้ยคือแบบ เอาจริงๆนะเอาแบบมันก็ แล้วก็มันไม่เจอซองควงเลยดิเห็นไหม คือตามจริงอะซองควงใช่ไหมผมก็จะทำคลิปนานแล้วแหละทุกคนคือผมจะทำคลิปรีวิวซองควงนะครับทุกคนนานแล้วแหละแต่แบบว่าด้วยความที่ว่า ผมเลิกงานดึกใช่ไหมแล้วกว่าจะเจอซองควงอย่างเงี้ยแล้วแบบ แล้วแบบบางเกมก็ไม่เจอซองควงแล้วผมแล้วผมก็ต้องอัดใหม่ใช่ไหมทุกคนแล้วก็ต้องพูดใหม่เลย เดี๋ยวสิ แน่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  แน่แน่หลอยหลอยหลอย แน่แน่แน่ อยู่ตรงไหนก็มาสิ หนูอยู่ยังไง อยู่บ้านทางนั้นเหรอ เอาไม่มาแล้วเหรอ วิ่งไปหาเองก็ได้มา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 รู้เลยว่าเหงา น่าจะน่าจะเกมนี้ก็คนโหดก็เยอะนะแต่แบบว่า น่าจะคนเก็บแต้มแหละ น่าจะเป็นพวกเอ่อกันแต้มนะครับทุกคนก็เลยแบบ วิ่งไปโล่งๆก็หัวแตกกันนะเนี่ย ตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับทุกคน นี่นะขอซ่อมก่อนแป๊บนึง โอเคมาพร้อม เห็นอยู่ว่าวิ่งเข้าไปในบ้านสี่บ้านฟ้านะครับทุกคน วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมให้แป๊บนึง เดี๋ยวเจอตัวง่าย แต่เอาไปไหนแล้วอะ ไปไหนแหละ ไปแล้วเหรอ อ้าวเพื่อน เอ้า เอ็ก เอ็ม แปดนี่ จริงปะสวยดิ นู่นนู่นนู่นทุกคนทุกคนนู่นนู่น เนี่ยเนี่ยรถรถรถ วีเอสว่ะ มามาช่วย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  ช่วยช่วยช่วยไง ถ้าวิ่งไปถึงต้นไม้ใช่ไหม เราก็ต้องลองลองดูครับทุกคน เอาระเบิดไปก่อนทุกคน เอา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  จ้ะ จ้ะ วิ่งไปวิ่งทางไหนดีเนี่ยถ้าวิ่งขึ้นก็ก็ไม่โดนไอ้ กระสุนก็ไม่พอด้วย มา มาวิ่งอ้อมแล้ววิ่งอ้อมแล้วมามาหาแล้วมา มาหาแล้วแป๊บนึง มาหาแล้วมาหาแล้วแป๊บนึง ระเบิดระเบิดแฟลชระเบิดแฟลชทุกคน ไม่ค่อยกลัว ระเบิดแฟลชไม่ค่อยกลัวครับทุกคน นะครับ เอ๊ะเหมือนน่าจะถือซองควงมาใช่ไหมรู้สึกว่าน่าจะเอาซองควงมาใช่ไหม ซองควงนี่ไงครับทุกคน โอเคมา พูดถึงปุ๊บก็ได้ซองควงเลยทุกคน โอเค เอาเอานี่มาทุกคนเอาที่สูบมาเฮ้ยเอานี่ไปด้วยทุกคนไอ้กลมๆเนี่ยอะไรไม่รู้ นะครับ จะได้ไปไปได้โทเค็นนะครับทุกคน ตอนนี้ก็สังหารไปแล้วนะครับทุกคน สองคิวผมว่านะคนที่ดูผมน่าจะเป็นคนที่อยู่แรงแดงเมื่อกี้แหละทุกคนที่ลูกเกีย อย่าแอคเยอะ <laughs> บอกแล้วว่าอย่าแอคเยอะเป็นที่หมายปองของคนอื่นเขา ผมว่านะเขาเขาน่าจะมาเก็บแต้มได้เลย อย่าแอคเยอะนะครับ เฮ้ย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 หัวโยกหัวโยก หัวโยกหัวโยกหัวโยกแต่นี่หัวโยกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิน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 ปึ๊บปึ๊บนิดเดียวนิดเดียวอ้ำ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  สวย เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็หัวโยกนะ เดี๋ยวหัวโยกอันเนี้ย ผมผมไม่มีนี่ไงทุกคน ไอวอลนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคน วิ่งไปหาเขาเหรอ ต้องหามุมยิงนะครับทุกคน อย่าไปแบบนี้เลยล่างก็มีตัว เอาแล้วไงงานนี้ คนก่อนไหม เดี๋ยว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 ขอดูก่อน ถังแดง แป๊บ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  ผมอุตส่าห์ผมอุตส่าห์ได้คลิป ยิงแรงแดงนะเพื่อนไม่เอานะเราเรา เราไม่ขอแตกนะเราขอได้คลิปนะ ไม่เอานะ ทางซ้ายยิงมา โอเค วิ่งไปแป๊บนึงครับทุกคน ยาเราแค่สามกล่องก็ก็น่าจะได้อยู่แหละ กระตุกหน่อยๆ frame rate ไม่ค่อยดี โผล่มาไหมโผล่ไหมแดง เอ้ยไม่โผล่มาไหม โผล่มาไหมโผล่มาไหม ไม่มาเหรอ ยิงเสร็จแล้วก็ไปเหรอเพื่อน เนี่ยเนี่ยดูดูดูทำตัว เฮ้ย ไม่มายิงเราก็ได้ เราก็ไปเหมือนกันงั้นอ่ะ โอเคครับทุกคน ก็ผมอยู่ rank Plat ใช่ไหมทุกคน เขาน่าจะอยู่แต้มประมาณ สามพันห้าร้อย ขึ้นนะครับทุกคน ก็จะมีโอกาสสุ่มเจอกับ rank Plat กับ rank Silver นะครับทุกคน แล้วก็ rank Gold นะ คนที่อยู่แบบ rank แดงนะครับทุกคน ก็ แต่เกิดว่าถ้าอยู่ rank rank Grand อย่างเงี้ย เจอแน่นอนครับทุกคน อย่างน้อยก็ต้องหนึ่งเกมแหละ อย่างน้อยก็ต้องเจอมั่งแหละนะครับ โอกาสเจอกับกับ rank ต่ำสูงครับทุกคน คนที่อยู่ rank แดงนะครับทุกคน พวก Heroic นะครับ กับ Grand ก็เจอบ่อยนะ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าถ้าถ้า rank แดงก็ประมาณสักสามพันสองเพิ่งขึ้นมาเพิ่งขึ้นไปใหม่ก็อาจจะเจอแต่แบบเอ่อคนโหดๆนะครับทุกคนก็อาจจะเจอแบบคนแบบ rank Diamond rank อย่างเงี้ยทุกคน ครับกับ rank แดงกันเองนะก็จะเจออยู่ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าอยู่ประมาณสัก rank Grand เอ้ย rank แดงสักสามพันห้าอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเจอแบบ rank Silver กับ rank Gold นะครับทุกคนเนาะเขาเขาน่าจะลดเยอะแหละ rank แดงอ่ะน่าจะลดสักประมาณเจ็ดสิบอะทุกคน คนเมื่อกี้เนี่ย ได้คิวด้วยก็ลดน้อยอยู่นะ ก็อย่าแอคเยอะ <laughs> rank แดงอ่ะ ถ้าถ่ายรูปก็ขอจบท้ายเกมแล้วค่อยถ่ายรูปเฮ้ยคนคนคนอันนี้คนอัดตัวไปก่อนทุกคนอัดตัวไปก่อนทุกคนอัดตัวไปก่อน เดี๋ยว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 อยู่ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่มีทิศทางเลยอ่ะ เดี๋ยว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 เสียงอยู่ด้านหลังครับทุกคน อ๋อ นู่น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 หัวแตก หัวแตก จัดการแล้วหนึ่ง ปึ๊บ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 เลือดหมดแล้วเนี่ย แน่แน่ ปั๊บ เอา ปืนไอ้วอ สวย อ่า เอ๊บเอ๊บเอาอะไรออก แค่นี้แหละครับทุกคนไปทุกคน เอาแค่นี้แหละทุกคน ที่เหลือก็ไม่ได้ต้องการนะครับทุกคนเอาแค่ไอวอลแล้วก็ยานะครับ ด้านซ้ายมีตัวเราไม่ไปหรอกครับทุกคนไปก็โดนยิงเปล่าๆเราจะอ้อมไปนะครับทุกคนเราก็จะเข้าวงเนาะ เพราะว่าไงคนที่อยู่ด้านด้านขวาไอ้คนด้านซ้ายก็ต้องเข้ามาเข้าวงอยู่ดีแหละครับทุกคน เล่นดักวงดีไหม เล่นดักวงดีกว่าครับทุกคน โอเคทุกคนครับผมขอดักวงนะ ก็ จบเกมก็เร็วอยู่นะ อ่าปืนยิงไอ้วอลเลยแค่หนึ่ง หนึ่งลูกเอง โอเค ปั๊บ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  เดินชิวๆครับทุกคน เล่นแรงต่ำเดินชิวๆครับทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าถ้าอยู่แรงสูงก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับทุกคนแล้วก็หัวโยกได้นะ อันนี้ ดักตรงหน้าต่างเลยผมอะ มาเปล่ามาเปล่าอย่างก็ต้องโดนยิงผมโดน damage ผมบ้างแหละ damage ก็ต้องได้บ้างแหละ มีไหมนะ ร้อยวงบีบก่อนนะครับทุกคน โอเค ทุกคนครับ ปึ๊บปึ๊บไม่มีคน ไม่มีคนอะไม่มีคนแบบแป๊บใจเย็นนะครับทุกคน ก็ค่อยๆเล่นนะครับก็ดูเชิงก่อนโอเค แคมป์ดูวงก่อนนะครับทุกคนแคมป์ดูวงก่อนนะครับ ปั๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ด้านหลังจะมีคนมาไหมนะยังไม่เจอ ผมต้องวิ่งเข้าบ้านนี้ก่อนนะครับทุกคน อย่างที่บอกครับทุกคน ใครที่อยู่ในวงก็อาจจะเจอศัตรูก่อนนะ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเขาขอบวงอย่างเงี้ยก็ต้องเสี่ยงดูนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเราไปเงี้ยมันยังมีบ้านอยู่ทุกคน บ้านใช่ไหมแล้วก็สามารถไปหลบแคมป์ได้นะครับทุกคน อันอันตรายสุดก็คือตรงแถวด้านซ้ายครับทุกคนแล้วก็ด้านขวาเนี่ยตรงเชิงเขาอย่างเงี้ยมันจะมีคนแคมป์อยู่นะครับทุกคน มีคนยิงได้เห็นไหม น่าเห็นไหมอันเนี้ยเนี่ยมีคนยิงได้ว่าแหละ เก็บแต้มเหรอ ถ้ารู้ว่ามีคนผมก็ ผมก็จะผมก็จะไม่เข้านะ แป๊บแป๊บแป๊บดูเชิงก่อนดูเชิงเกมก่อน เนี่ยรู้แหละรู้แหละน่าจะเห็นผมแหละ มาเปล่ามาเปล่าเพื่อนมาเปล่า ใจเย็นก่อนนะครับทุกคนโอเคด้านหน้าผมมีคนคนหนึ่งนะ ใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อนอ้ำอ้ำใจเย็นก่อน เอ้าไม่มีระเบิดขว้างเลย นู่นแหละ อุ้ยอุ้ยแตกไปแล้ว เอาไงครับเพื่อนเอาไงครับ ไดมอนด์นี่ขนาดแรงแพทนะเนี่ยยังเกี่ยวกับแรงไดมอนด์เลยอะทุกคนก็ลองคิดดู โอเคครับทุกคน ก็เป็นว่า คือซองซองควงเนี่ยผมไม่ค่อยชอบคือผมไม่ค่อยชอบเล่นอยู่แล้วครับทุกคนแต่ก็สุ่มไว้เนาะเอาไว้เล่นติดอ่ะ สักหน่อยครับโอเค ยังไงครับก็ได้มาแค่สี่คิวนะครับทุกคน ที่หนึ่งมันผมคนเล่นซองแล้วมันที่หนึ่งผมได้ยากนะครับทุกคนแทบไม่ได้เลย โอเคครับทุกคน เวลสี่สิบได้อะไรอ่ะ ได้ตังค์แน่เลย ดูทรงแหละ เอ้าได้มาหนึ่งใบโอเคโอเค ก็อย่างน้อยก็ให้ของฟรีนะครับทุกคน ก็เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับเอ่อเล่นซองควงนะครับทุกคนก็จะเห็นผมเล่นอัดตัวเนาะ ก็มันเล่นยิงหัวยากนะครับทุกคนแล้วด้วยความที่ว่าผมไม่ค่อยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่นพวกลูกซองนะครับทุกคนก็เลยแบบ อาจจะเล่นไม่เก่งเนาะก็ ก็ต้องขอโทษนะครับทุกคนที่ไม่ได้ที่หนึ่งเนาะแต่ก็แบบว่าโอเค แต่ก็ ทำคลิปให้ดูก็ประมาณนี้นะครับทุกคนซองควงนะครับทุกคน ถึงจะไม่ได้ที่หนึ่งแต่ก็ ทำแต่ก็เล่นอัดตัวให้ดูนะครับแต่ก็ได้ที่เท่าไหร่นะไม่รู้แหละ <laughs> ลืมดูเหมือนกัน โอเคครับทุกคนครับก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน โอเคต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าผมไม่ใช่สายซองนะครับทุกคนผมสาย เอ็ม พี นะก็เลยแบบอาจจะได้ที่หนึ่งยากหน่อยนะเพราะว่าผมเป็นคนที่เล่นแบบลูกซองแล้วผมชอบยิงวืดนะครับทุกคนอย่างที่เห็นแหละในคลิปนะครับทุกคน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนก็ขอบคุณนะครับที่ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็ลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน ไปแล้วนะครับขอบคุณนะครับไปแล้วครับขอบคุณครับ บ๊ายบายค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน